นายไมตรี ไตรติลานันท์นะคะ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ท่านรับมอบเตียงสนามจำนวน 100 เตียงนะคะ จากพระภาวนาประชานุกูล เจ้าคณะอำเภอบางน้ำเปรี้ยว เจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมารามค่ะ ท่านได้ส่งต่อความช่วยเหลือในภารกิจต่อสู้กับโรคโควิด-19 จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยเตียงสนามที่รับมอบนะคะ ทางจังหวัดก็จะส่งมอบต่อค่ะให้กับอำเภอต่างๆที่ขาดแคลนเตียงนะคะ เพื่อนำไปใช้ที่ศูนย์พักคอย ซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่มีอาการไม่รุนแรงนะคะ ก็คือเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวค่ะ อยู่ระหว่างการรอเตียงค่ะ โดยพระภาวนาประชานุกูลนะคะ ท่านกล่าวว่าการมอบเตียงสนามในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาสร้างเตียงมาถวาย ด้วยความเป็นห่วงใยนะคะ จึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ที่เกิดขึ้นในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ทำให้ต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนเตียงสำหรับรองรับผู้ป่วยเป็นจำนวนมากนะคะ อาตมาจึง ท่านจึงนำมามอบให้กับทางผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ เพื่อนำไปบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ป่วย เบื้องต้นนะคะ ก็นำมามอบให้ 100 เตียงก่อนนะคะ และโอกาสหน้าก็จะนำมามอบให้อีก 100 กว่าเตียงนะคะ เพื่อให้ก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์นะคะ และเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะที่ปฏิบัติภารกิจต่อสู้กับโรคโควิด-19 ค่ะ